ผมนาวาเอกมนัสจุนแพรครับ เป็นนักเรียนจ่ารุ่นหนึ่งห้าครับ ผมเกษียณเมื่อปีห้าแปดครับ อายุราชการตอนเกษียณได้ อ่าสี่สิบห้าปีครับ ตอนรับราชการตอนรับราชการตั้งแต่ปีสองห้านะครับ ผมรับราชการโรงเรียนช่างยนต์กรมอู่ทหารเรือเนี่ยอ่าตั้งแต่ปีสองห้านะครับ เป็นทหารปกครองแล้วก็รักษาการรองผอ.โรงเรียน ผมทำการแล้วก็รับราชการอยู่ที่ กรมอู่ทหารเรือที่โรงเรียนช่างยนต์เนี่ยสอนหนังสือนะครับมายี่สิบสี่ปีครับ ตั้งแต่ทำการทำการหนึ่งปีนะครับทำการนายทหารสัญญาบัตรแล้วก็เป็นเรือตรีสามปี เรือโทสี่ปี เป็นเรือเอกสามปี แล้วก็เป็นนาวาตรีอยู่อีกสิบสามปีรวมยี่สิบสี่ปีครับ เพราะฉะนั้นผมอยู่ที่โรงเรียนช่างเครื่องยนต์มาเนี่ยยี่สิบสี่ปีนะครับ ลูกศิษย์ที่ผมสอนไปทั้งหมดเนี่ยเป็นพันคนทั้งเกษียณไปแล้วแล้วก็ทั้งอยู่ในปัจจุบันในกองทัพเรือนะครับ แต่ละรุ่น ตอนช่วงผมเป็นเรือโทครับ ผมได้ไปอบรม เอ็ม ที ยู เนี่ยที่ที่เยอรมันที่สั่งกองทัพเรือสั่งต่อเรือสุโขทัยกับรัตนโกสินทร์นะ ที่ที่ต่อที่ทาโคม่าสหรัฐอเมริกา ผมเป็น พักกลินที่อยู่โรงเรียนช่างเครื่องยนต์ไปศึกษาเพื่อให้องค์ความรู้แก่กำลังพล ที่ไปที่เป็นช่างอยู่ในกองทัพเรือ แล้วก็จ่าที่ไปเรียนผ่านโรงเรียนช่างเครื่องยนต์กรมอู่ทหารเรือกรุงเทพนะครับ ในช่วงในช่วงเรือตรีเป็นเรือโทผมจำได้ แล้วก็ไปเรียนเกียร์ที่ออสบูก ตอนนี้เรือลำนี้นะฮะอ่า การออกแบบตัวเรือทั้งหมดเนี่ย ที่สัมภาษณ์กันทุกวันนี้เป็นการสัมภาษณ์จากอ่านายทหารปากเรือทั้งหมด ถึงได้ไปเน้นหนักที่ด้านบนนะเหนือแนวน้ำหมดเลย แต่ในความคิดเห็นของผมนะว่า มันควรจะมองลงไปที่ใต้แนวน้ำเพราะเป็นโอกาสที่น้ำจะเข้าเรือได้เยอะคือจาก ประสบการณ์นะครับ ผมมีประสบการณ์ รับราชการช่วงนี้รับราชการอยู่ผมอยู่เรือ บางปะกงเรือหลวงบางปะกงนะครับได้ลงเรือบางปะกงเรือหลวงพังงานซึ่งเป็นเรือชุดเดียวกับอ่างทองเนี่ยนะครับแล้วก็เรือหลวงตองปิวเป็นเรือ พี ซี ภารกิจ ที่ผ่านก็คือการฝึกภาคในเรือต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ลาดตระเวน ปัตตานีนราธิวาสซึ่งมีคลื่นลมแรงอย่างนี้แหละแล้วก็ แล้วก็ไปชายแดนตราด เขมรนะครับปฏิบัติการยุทธการท่าเส้นไปยิงกับเขมรแล้วก็เรือเรือ พี ซี ที่ผมไปเนี่ยเรือตองปิวแตกลักษณะเนี้ยนะก็เทปูนนะฮะเรือล่องลมไปไปสนับสนุนเนี่ยเรือผมน้ำมันหมด ต้องลอยลำก็เลยมีประสบการณ์ว่า เรือถ้าลอยลำนะครับ มันจะบังคับทิศทางไม่ได้แล้วถ้ามีคลื่นลมเนี่ย เรือจะต้องเอาหัวเรือโต้คลื่นตลอดเห็นไหมฮะผมผมมีภาพเรือที่ผมส่งที่ที่ว่าออกที่ทีวีน่ะ
เห็นครับ
ที่มันกระโดดเหินน้ำเนี่ยมันยังไม่จมเลย ใช่ไหมฮะ แล้วผมเทปูนจากประสบการณ์เนี่ยเรือ เรือล่องลมนะครับปืนร้อยห้าจากฝั่งยิงมา เรือผมเนี่ยมันมีโดมผมอยู่กองเรือปราบเรือดำน้ำมันเข้าไปไม่ได้แล้วก็น้ำมันหมด เครื่องจักรใหญ่ก็ทำงานไม่ได้ก็ทิ้งสมอฮะเพราะเรือมันจะไปเปะฝั่งหาดเล็กเดี๋ยวโดนเขมรยิง พอทอดสมอเนี่ย เรือมันไปตามคลื่นนะมันเอาท้ายเข้ามันเอาท้ายเข้าสนามรบว่างั้นเถอะเราก็ยิงไม่ได้เพราะปืนเรือปืนหัวเนี่ยสามนิ้ว อันนี้อันนี้ ให้สังเกตดูว่าการบังคับเรือไม่ได้นั้นมันจะ ลอยไปตามทิศทางลมซึ่งสุโขทัยมีอาการอย่างนั้นเครื่องมันดับนี่ครับเพราะมันมีสองใบจักร
อืม
มันมีสองใบจักรขับเคลื่อน สมมุติเราจะเลี้ยวเนี่ยมันต้องขวาตีซ้ายทวนนะครับ หรือเหมือนกรรเชียงนะขวาตีซ้ายทวนหรือเร่งความเร็วถ้าเราเลี้ยวขวา ก็เหมือนรถนะล้อล้อที่เราเลี้ยวด้านไหนเนี่ยด้านนั้นรอบจะต่ำถูกไหมครับเรือมันจะมีหางเสือช่วย ตอนนี้ เขาบอกว่าเครื่องดับพอเครื่องดับ เนี่ย ทำไมมันถึงดับล่ะฮะผมในฐานะพระกลินผมถึงมองว่าอะไรการซ่อมทำเห็นไหมที่ผมให้ประเด็นไปอ่ะสามประเด็นด้วยกันอะไรในการซ่อมทำที่ซีลกันน้ำเนี่ยมันมีปัญหาหรือเปล่าหมดสภาพไหมสอง เป็นอะไร original ไหมคืออะไรที่ได้มาตรฐาน เอฟ ซี ห้าปีถึงสิบปีแต่ตอนนี้สุโขทัยเนี่ยตัวนี้ตามสัญญาที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยปีห้าสิบที่สั่งซื้อนะครับ เป็น original สิบห้าปีนะครับแต่ ทางกองทัพเรือวันนั้นที่สัมภาษณ์บอกว่าเพิ่งซ่อมมาสองปีถูกไหมครับ วงรอบการซ่อมทำของเรือโดยโดยทั่วไปของกองทัพเรือเนี่ยจะประมาณสามปีสี่ปีเนี่ยนะฮะทุกวงทุกวงรอบจะต้องตรวจเช็คแล้วก็ overhaul ทั้งตัวเรือแล้วก็เครื่องจักรใหญ่ แล้วก็คือพูดง่าย overhaul ทั้งหมดอย่าง เอ็ม ที ยู ที่ผมไปเรียนเนี่ยคุณจะต้องชักเพลาเข้าเสือจะต้องชักลูกสูบมันมีอยู่ห้าขั้นตอนเพราะฉะนั้นมันจะดับเนี่ยมันจะน็อกเนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้เลยไอเหตุการณ์ที่เกิดเนี่ยแล้วจากการจากประสบการณ์นะครับไอซีลยางที่ชาร์จฟิลอยู่ท้ายแบริ่งเพลาใบจักรที่กระบอกดีฟูดนะฮะมันเคยแตกแล้วน้ำเข้าเรือจากกรีนนฤเบศฮะ
อืม
ช่างไปทำไปซ่อมทำแต่ดีฮะเรือมันเรือมันจอดอยู่กับเรือมันจอดอยู่กับที่แป๊บเดียวครับน้ำมันก็จะเข้าเราก็ต้องทำการแล้วก็สูบน้ำเรือรบนี่มันจะมีเป็นสิบสิบห้องนะฮะมันที่มันจะจมเนี่ยไม่มีทางเลยที่บอกเมื่อกี้เราไปฟังอ่ะผมไปยิงกับเขมรเนี่ยผมปิดแค่ห้องเดียวแล้วเทปูนแล้วก็ลอยลำยิงต่อได้เลยเนี่ยเรามีช่างคนหนึ่งที่ทำเพลาไปที่ทำเพลาโดยเฉพาะเลยครับคุยอยู่กับผมตลอดที่ไปทำเรือที่ไปทำเรือจากจีนที่ผมเล่าเมื่อกี้ผมถึงได้เน้นไปที่คุณภาพมาตรฐานของอะไรฮะที่คุณมาใช้ซ่อมอ่ะ
อืม
เพราะว่าผมมีมีสัญญาจัดซื้อจัดจ้างที่ผมตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้นำเข้าเป็นอะไรโนเนมซึ่งตอนนี้ผมก็ทำเรื่องไปที่ปปชมาเนี่ยเรื่องนี้ผมทำมาห้าปีแล้วฮะตามอยู่เนี่ยกลัวเรือมันจะประสบปัญหาที่เพลาแล้วตอนนี้เรือกะบุรีก็ตัวนี้ฮะที่ลากเข้ามา
มันมีหลักฐานอะไรไหมครับที่ว่าเรือเรือสุโขทัยเนี่ยได้ได้อะไรที่ว่าไม่ไม่ใช่ของแท้ครับ
ไปดูดิครับเนี่ยสัญญาผมมีซื้อปีห้าศูนย์เนี่ยถ้าไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยสิบห้าปีนะท่านตอนนี้บอกว่าซ่อมมาแล้วไม่เกินสองปีเปลี่ยนหรือเปล่าฮะไปดูรายการซ่อมทำที่กลว่าเมื่อซ่อมครั้งหลังสุดเนี่ยทำอะไรมาบ้างเพราะว่าบริษัทที่ซื้อปีห้าศูนย์เนี่ยมีสัญญาอยู่ครับสัญญาสัญญาที่มีเลขที่หมดนะฮะ
แล้วไอ้ที่ว่าสิบห้าปีปกตินี่เขาต้องเปลี่ยนทุกๆกี่ปีนะครับ
ก็วงรอบการซ่อมทำอ่ะมันจะมีเขาเรียกซ่อมจำกัดก็คือซ่อมจำกัดเนี่ยก็คือเมื่อพบข้อบกพร่องก็ซ่อมใช่ไหมฮะแล้วก็ซ่อมฉุกเฉินคือซ่อมตามระยะเวลาฮะซ่อมตามระยะเวลาซ่อมจำกัดซ่อมตามระยะเวลาแล้วก็ซ่อมใหญ่ก็คือโอเวอร์ฮอล
แต่แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าเขามีการอัปเกรดมีการเอ่อเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ overhaul อะไรเขาเขาบอกเขาเขาเขาทำเขาเรื่อยๆไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเขาทำทุกปีอ่ะ
ก็เปลี่ยนมาผมถามต่อนะฮะผมถามต่อนะครับว่าอะไรที่คุณมาใส่เนี่ย original หรือเปล่า มันได้รับรองจากเมฟซีไหมเนี่ยเครื่องมือไอ้คู่มือเนี่ยที่ผมเนี่ยเมฟซีเนี่ยเครื่องมือการซ่อมทำอ่ะไอ้รูปที่ผมเคยส่งไปให้มันต้องได้การการรับรองแล้วอะไรเนี่ยมันจะต้องมีอายุการใช้งานหลังการซ่อมทำเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าปีถึงสิบปีนะครับแต่ไอ้นี่ไปดูสิครับเนี่ยที่ลากเข้ามาเนี่ยแปดเดือนพังปีหนึ่งพังนี่เรืออ่างทองก็เหมือนกันเพิ่งจะเปลี่ยนไปเนี่ยไอ้ที่อยู่ในภารกิจเนี่ย
อืม อืม แปดเดือนก็พังแล้วเหรอครับเนี่ย
ครับแล้วซ่อมทีเท่าไหร่แล้วฮะเข้าแค่ค่าเข้าอู่ห้องนะครับ มันก็เป็นสิบล้านแล้วค่าแรงงานอีกค่าอะไรแล้วเอาอะไรท่านเสรีก็เคยพูดที่ผมเอาเรื่องไปส่งน่ะแต่มันไม่ได้รับความสนใจห้าปีเนี่ยผมตามมา มีเอกสารอยู่หมดแต่สาเหตุตรงนี้เดี๋ยวเอาเรือขึ้นมามันถึงจะรู้ถูกไหมฮะที่อ้างว่าเรือแตกเนี่ยถ้าแตกหัวเรือเนี่ยมันแตกกี่ห้องนะถ้าท่านมาดูดออิ่งหรือเห็นแบบที่ผมแล้วท่านจะนึกออกเลยว่าเรือเนี่ยมันถูกแบ่งเป็นสิบสิบเป็นโอ้โหเกือบร้อยห้องได้มั้งแล้วเวลาที่อย่างผมที่ไปโดนยิงที่เขมรเนี่ย คุณยิงตูมเดียวไม่จมหรอกครับเรือรบอ่ะเพราะมันจะปิด แล้วสูบน้ำออก ในแต่ละห้องมันจะมีสูบน้ำท้องเรืออยู่หมดห้องมันไม่ถึงกันนะไม่ใช่เรือตังเก